อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของโคบาล ไอ้บอด โคตรเพชฌฆาตรัตติกาล ชายร่างหนึ่งก้าวเข้ามาในเงามืด มือขวาจับไม้เท้า มือซ้ายหอบผ้าขี้ริ้วคลุมหัว และแม้ในความมืดสลัว คนทั้งห้องก็รู้สึกได้ทันทีถึงบางอย่างที่บีบคั้นจนหายใจไม่ออก เฮ้ย มึงใครวะ เข้ามาได้ยังไง ออกไปนะเว้ย ไอ้ขอทาน ออกไป ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงแผ่วเบา ก้องเกียรติ ไอ้โคตรคนชั่ว มึงขายยาบ้าให้เด็ก ส่งผู้หญิงให้มาเฟียต่างชาติ ข่มขืนลูกสาวตัวเองจนฆ่าตัวตาย วิญญาณที่ตายเพราะมึงร้องไห้จนเลือดเป็นสาย มึงพูดบ้าอะไร ก้องเกียรติเหวี่ยงเก้าอี้ใส่ แต่เก้าอี้ลอยไปได้ครึ่งทาง ก็ถูกแรงบางอย่างผลักกลับมา กระแทกใส่หน้ามันจนร่วงทั้งเก้าอี้ เสียงหัวเราะแห้งๆ ของชายตาบอดดังขึ้น กำ <laughs> มึงกลัวมันไหม <laughs> สิ้นคำนั้น เพดานก็ร่วงลงมาเป็นฝุ่นดำ ไฟกระพริบวาบ เงาวูบไหวรอบห้อง เสียงสวดมนต์ภาษาบาลีลอยวนในอากาศโดยไม่มีที่มา ชายฉกรรจ์อีกสี่คนเริ่มดิ้นชักปากเบี้ยว เลือดไหลออกจากตา หู จมูก ราวกับอะไรบางอย่างบีบคอพวกเขาทีละคน สารวัตรก้องหอบหายใจแทบขาดใจ คว้าปืนพกยิงกราดใส่กลางห้อง เสียงปืนดังก้อง แต่ทุกนัดพุ่งกลับเข้าหาหน้าอกตัวเอง ราวกับสะท้อนกระจก เขาร้องลั่นก่อนร่างทรุดลงทั้งน้ำตา ชายตาบอดเดินเข้ามา ใช้ปลายไม้เท้าแตะหน้าผากเขาเบาๆ ให้กูฆ่ามึงง่ายๆ เหรอ ไม่ มึงต้องอยู่ อยู่กับเสียงกรีดร้องของเหยื่อมึงทุกคืน อยู่กับภาพลูกมึงในสายตา จนมึงขาดใจตายเองด้วยความบ้า <laughs> ทันใดนั้น เสียงกู่ก้องในหัวของสารวัตรก็ดังขึ้น เสียงของเหยื่อ ลูกสาว เด็กติดยา เสียงคร่ำครวญจากโลกหลังความตายดังไม่หยุด เขากรีดร้องดังลั่นห้อง ร่างทรุดลง ชักกระตุก ก่อนดวงตาจะเหลือกขาวกลายเป็นคนเสียสติในชั่วพริบตา ชายตาบอดหันหลังกลับ ก้าวออกจากห้องไปอย่างสงบ ไอ้บอด โคตรเพชฌฆาตรัตติกาล